สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเรามาอยู่กับดีเฮงรวยนะครับหน้าปกนะครับให้มานะครับ3ตัวนะครับให้815นะครับ2ตัวนะครับให้39มาเริ่มกันที่วิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่1นะครับให้เด่น3มานะครับ2ตัวนะครับให้31 32 35 36 37 39นะครับเด่นสุดนะครับ39กับ31นะครับ มาต่อที่วิเคราะห์เลขท้าย2ตัวนะครับให้เด่น9นะครับ2ตัวครับจับคู่มาครับให้92 94 97 98นะครับที่เด่นสุดนะครับมี95ครับแล้วก็96ของฝากนะครับจะดีเฮงรวยนะครับข้อมูลวิเคราะห์รางวัลที่1นะครับมี5มี3มี9นะครับเด่นสุดให้เป็น5นะครับแล้วก็เลขท้าย2ตัวนะครับให้เด่น8ครับจับชุด2ตัวครับ83 84มาต่อที่อาจารย์วันเพ็ญนะครับวิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่1นะครับ ให้เด่น5มานะครับ2ตัวครับจับชุดมามี51 57นะครับ55 59เลขเด่นนะครับอาจารย์ให้มาเป็น53แล้วก็58อาจารย์ป่าศักดิ์นะครับวิเคราะห์ข้อมูลนะครับรางวัลที่1ครับให้เด่น4มาครับ2ตัวจับชุดมาครับให้40 42 44 47เลขเด่นนะครับให้46ครับแล้วก็49วิเคราะห์ข้อมูลเลขท้าย2ตัวนะครับอาจารย์สิงห์ทองครับให้เด่น8มาครับ2ตัวนะครับจับชุดมาครับมี84 87 88 89นะครับเลขเด่นนะครับจับชุดมาครับ86แล้วก็82ครับ อาจารย์พรต้นโพนะครับเลขท้าย2ตัวนะครับให้เด่น7ครับจับชุด2ตัวครับ70 75 73 79เด่นนะครับ71แล้วก็76ตรงนี้นะครับเป็นวิเคราะห์ข้อมูลนะครับรางวัลที่1นะครับ อาจารย์ดีเฮงรวยนะครับหลักร้อยนะครับให้เด่น1นะครับแล้วก็เด่น3นะครับหลัก10ครับให้เด่น5ครับแล้วก็เด่น8ส่วนหลักหน่วยครับให้เด่น6กับเด่น9นะครับจับชุดมาแล้วนะครับ3ตัวนะครับให้156 159 186 189 356 359 386 389มาต่อที่วิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่1นะครับให้เด่น1มานะครับจับชุด2ตัวนะครับมี11 17 15 19นะครับเลขเด่นสุดนะครับมี13นะครับแล้วก็18มาต่อที่วิเคราะห์เลขท้าย2ตัวนะครับให้เด่น4นะครับชุด2ตัวครับ42 47 46 49 44เลขเด่นสุดนะครับเลือกมานะครับคือ46นะครับแล้วก็ 8 มาดูที่โชว์โครงสร้างนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่1นะครับ เลขก็เยอะอยู่นะครับ มี501นะครับ508 517 527 538 567 502 509 518 528 539 568 503 512 519 529 546 569 504 513 523 534 547 578 506 514 524 536 548 579 507 516 526 537 549 589มาต่อที่สิงห์เมืองเพชรนะครับ วิเคราะห์สูตรปักหลักหน่วยนะครับ3ตัวครับให้มา369นะครับ2ตัวให้58มาต่อที่อาจารย์วันเพ็ญครับข้อมูลวิเคราะห์นะครับรางวัลที่1นะครับเลขเด่นนะครับให้0นะครับให้3ให้5ให้8ครับเลขท้าย2ตัวครับเลขเด่นมี2มี4มี6มี9อาจารย์บุญนำนะครับจากสี่สหายนะครับข้อมูลวิเคราะห์รางวัลที่1นะครับเลขเด่นครับมี3 6นะครับ58นะครับ3 5 6 8นะครับ3ตัวครับให้มา685เลขกำลังวันนะครับวิเคราะห์ข้อมูลวันที่1นะครับมี5กับ6นะครับเลขเด่นจับชุดให้มาครับมี53 63 58 68ครับเด่นสุดเลือกมานะครับเป็น51แล้วก็61มาดูเลขท้าย2ตัวนะครับมี1กับ3นะครับชุด2ตัวให้มา12 15 35 32ชุด2ตัวครับเด่นสุดครับ16แล้วก็36อาจารย์เด็กวัดชี้โชคนะครับวิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่1นะครับมีเลขเด่นนะครับเด่น1เด่น3เด่น5เด่น8นะครับจับเลือกมานะครับให้เด่นสุดเป็น3นะครับแล้วก็เด่น8นะครับมีเลขดับนะครับก็คือ4วิเคราะห์ข้อมูลเลขท้าย2ตัวนะครับเลือกมาครับมี5 6 8 9นะครับเด่นสุดนะครับเป็น6แล้วก็9นะครับมาดูเลขดับครับให้เลข7มานะครับ มาต่อที่อาจารย์ชัยรัตน์นะครับวิเคราะห์หลักร้อยครับมีเด่น4นะครับเด่น7นะครับวิเคราะห์หลัก10ครับเด่น1เด่น3หลักหน่วยเด่น6เด่น8นะครับ3ตัวครับจับชุดมาครับ416 418 436 438 716 718 736 738อาจารย์สมใจนึกนะครับวิเคราะห์ข้อมูลวันที่1นะครับเลขเด่นครับให้4กับ7มานะครับจับชุด2ตัวครับมี41 43 46 71 73 76 มาดูเลขท้าย 2 ตัวนะครับ มีเด่น 0 เด่น 5 ครับ จับชุดให้มาครับ 01 51 03 53 07 57 อาจารย์สมโชคครับ วิเคราะห์ข้อมูลวันที่ 1 นะครับ เลขเด่นนะครับ มี 1 3 5 6 8 นะครับ 3 ตัวครับ 183 นะครับ เลือกมาแล้วนะครับ มาต่อที่อาจารย์สุภานะครับ วิเคราะห์ข้อมูลวันที่ 1 นะครับ เลขไม่มาเกิดนะครับ เด่น 1 เด่น 3 เด่น 5 เด่น 8 นะครับ ดูเลขไม่มานะครับ งวดนี้นะครับ อาจารย์บอก 00 04 07 40 44 47 70 74 77 แล้วก็ในส่วนของเลขท้าย 2 ตัวนะครับ เลขไม่มาเกิดนะครับ ก็คือเลขดับนะครับ มี 3 5 6 9 นะครับ จับชุดครับ 2 ตัวนะครับ ไม่น่ามานะครับ 02 04 07 42 44 47 62 64 67 มาต่อที่เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ มี 6 กับ 8 ครับ ให้เด่น 8 นะครับ แล้วก็มี 5 กับ 9 นะครับ เลือก 5 มาเด่นสุดครับ อาจารย์ป่าศักครับ แชมป์เลขเด่นนะครับ ให้ 5 กับ 7 มานะครับ จับชุดคู่นะครับ มี 5 6 5 8 7 6 7 8 เด่นสุดนะครับของ 5 นะครับ ให้เป็น 53 เด่นสุด 7 ครับ ให้ 73 เลขท้าย 2 ตัวครับ มีเด่น 9 กับเด่น 8 นะครับ มาดูเด่น 8 ครับ ให้ 81 นะครับ แล้วก็ 83 นะครับ เด่นสุดนะครับ ให้เป็น 86 เด่น 9 ครับ จับชุดครับ ให้ 91 นะครับ 93 นะครับ เด่นสุดก็คือ 96 รวยไม่เลิกครับ วิเคราะห์ข้อมูลวันที่ 1 นะครับ เลขเด่นนะครับ มี 3 ครับ แล้วก็มี 5 นะครับ 2 ตัวครับ จับชุดมาแล้วนะครับ เด่น 3 ครับ 30 33 34 เด่นสุดนะครับ เลือกให้เป็น 38 นะครับ มาดูเด่น 5 นะครับ 2 ตัวให้ 50 52 54 เด่นสุดครับให้ 56 วิเคราะห์นะครับ เลข 2 ตัวท้ายนะครับ เลขเด่นนะครับ ดูเด่น 7 ก่อนนะครับ ชุด 2 ตัวครับ ให้มา 72 77 78 เด่นสุดนะครับ เลือกมานะครับ ให้ 74 แล้วก็ในส่วนของเด่น 4 นะครับ 2 ตัวครับ ให้ 40 43 45 เด่นสุดนะครับ ให้ 41 อาจารย์คมในฝักนะครับรางวัลที่ 1 นะครับ มาดูเด่น 4 นะครับ ก็มี 43 45 48 นะครับ เด่นสุดอาจารย์ให้ 41 นะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่น 1 ครับ มี 10 12 14 เด่นสุดคือ 16 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวครับ มีเด่น 9 นะครับ แล้วก็เด่น 8 มาดูเด่น 9 ครับ จับชุด 2 ตัวครับ 90 91 99 เด่นสุดนะครับ ให้ 93 ในส่วนของเด่น 8 นะครับ ให้ 80 81 85 นะครับ เด่นสุดนะครับ ให้ 83 มาดูเลขสรุปนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับรางวัลที่ 1 นะครับ เลขเด่นนะครับ มี 23 นะครับ 25 83 85 63 65 93 95 เด่นสุดนะครับ ให้เป็น 21 นะครับ 61 91 81 ชุดสวยที่สุดนะครับเลขท้าย 3 ตัวครับให้มาครับ 621 461 381 491 วิเคราะห์เลขท้ายครับ2ตัวครับจับชุดมาแล้วครับ12 52 19 59 32 62 39 69 เด่นสุดนะครับเลือกมาครับ38 68 18 58